สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ มาหาอาตีน้อยอีกแล้วเด้อ
ได้ยังมาสู่ลูกกินมื้อนี้
มาแต่โบสถ์แล้วก็ มาขับแบเฮือน ให้ก็ นางหลาเพิ่นคั่วเป็ดให้ เอาแบ่งเป็ดมาให้นางอ่อนกินเอาไว้อยู่เฮือนครึ่งหนึ่งเอามาพี่ครึ่งหนึ่ง
บีก็ยังเอาไว้ ทาหัวมันบ่
ถ้าหัวมีหัวมีตูดเอามานี่
อันนี้เด้
แล้วก็ได้ขัวตั๊กแตนนางหลา
ตั๊กแตนทอดเลยพี่น้อง
แล้วก็
อันยังเนี่ย
ซื้อข้าวปุ้นขาหมูเด้อมาสู่นางอ่อนกินเด้อพี่น้องเด้อ
ปุ้นขาหมูพี่น้อง
แม่หมอนก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเลยไปโบสถ์มื้อเช้าแล้วก็ ออกจากโบสถ์ก็มาแวะเฮือนเอาเป็ด เอาขัวตั๊กแตนแล้วก็ ใบตองพร้อมว่าสิ ซื้ออัน แป้งมาเฮ็ดขนมแล้ว บอนสีมะพร้าวเขาจะปิดเลยก็เลยแม่บ่ซื้อ
มันสวยเหรอ
เออมันสวยแหละมื้ออื่นจัง ซื้อมื้ออื่นจังเฮ็ดขนมบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้
มือใหม่ซะ
ได้แต่ใบตองมา
โอเคเนาะมากินข้าวข้าวปุ้นดีกว่าเฮาวะ
มากินข้าวปุ้นขาหมูนะแม่หมอนเด้อ
หิวแล้วพี่น้องอ้นก็ยากลูกบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำพอดีแม่เอามาสู่กิน หวานปากพอดีเลย
<laughs>
นี่ข้าวปุ้นยังแม่เขาเจ้าซื้อมานี่แม่
ปุ้นขาหมู
ข้าวปุ้นขาหมู ของน้องลุงน้ำเด้อแบ่งให้น้องลุงน้ำ
ราคาเลยนะ
เท่าไรฮะ
18จ้ะสุดหนึ่งความหัน15ตอนนี้18แล้ว
18แล้ว
สุดถึง18
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
เออเทให้นางลุง เอาตักตอนให้เพิ่นน้ำ ตักตอนหมูให้เพิ่นแน่
กินว่าตัวน้ำมัน ตัวน้ำมัน พี่น้องมา กินกับปุ้นน้องกันเด้อ FC จะหาแพงหมดทุกคนเด้อทางไทยทางลาวต่างประเทศ
น้องลุงเพิ่นตากผ้าอยู่พี่น้องนี่เด้ของน้องลุง แม่มอนอันซื้อมาสู่กินเด้อจ้าสบายดี FC ทุกคน
มามา มากินน้ำกัน ข้าวปุ้นตีน เดี๋ยว ปุ้นขาหมู ปุ้นขาหมู แซ่บแซ่บ
ยืนโซ่อีกแล้ว
ยืนโซ่เลยเด้อพี่น้องเด้อ บริย่านเด้อใส่อันนี้เมียนน่ะเด้อ ยืนโซ่อีกแล้ว
นั่งลงลูกนั่งลง
ไปหมดบ่นางทองนางแพงไปกันหมดบ่
โอ้ได้ สมอย
คือเวียนไทยอยู่เพื่อนจ้ะ คือมีสมอยจ้ะ
ก็อยู่ในเฮือนพุ่นแหละ ตกนะลูกตกนะ
อยู่โบสถ์กลาง เพิ่นแกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ขัวเนื้อหมู
แม่หมอนหากไปโบสถ์มาเด้อพี่น้อง
ข่อยบ่ได้อยู่กินข่อยฝ้าวลงมาพุ่น เลิกไปอยู่กินเลิก
จะไปสื่อใช่
เลิกแล้วก็มาซื้อตลาด เบิ่งก่อนพี่น้อง ต้มเก่งค่ะ
ตกเลยลูกเอ้ย นั่งลงนั่งลง
เก่งก็เก่งแต่แท้ มาแล้วค่ะไปเบิ่งมะพร้าวก่อนบอนเพิ่นสีมะพร้าวนะเพิ่นปิด
ตบมือตบมือแปะแปะ ตบมือตบมือแปะแปะหน่อย
นั่นแหละมื้ออื่นยังเฮ็ดกิน
ตบมือตบมือชมเชย นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลงเออนั่งลงนั่งแล้วมีได้ไหมนั่งแล้วแม่
คันเอาใส่ถั่วเหลืองกับไปถั่วเหลืองนี่มาแช่น้ำก็มา นั่นบ่
ถั่วเหลืองฮะ
คันเอาใจถั่วเหลืองเฮ็ดไปได้
เอามาแช่น้ำฮะแช่แล้วแหละเอามาหนึ่ง
ต้องเติมนี่บ่ พูด
หนึ่งแล้วแหละเอามาตำ
พูดหลายขั้นตอนแท้ หลายขั้นตอน มะพร้าวผัด มะขัวเลยนะ นางลาเพิ่นอยากกินใจถั่วเหลือง
ไป
นางลาอีแม่เฮ็ดใจถั่วเหลืองเด้อเพิ่นว่า
จะถั่วเหลืองก็ได้
แต่ว่าแซ่เด้อเฮิงมันสิไหน
บอแบบเดียว แต่เราเอามานึ่งเอาถั่วเหลืองมานึ่ง
บ่เฮิงบ่บ่เฮิงก็ไหนบ่ แต่เราใจถั่วเหลืองนะมันจังได้กินมื้อนี้
เออก็มาตำ ตำแล้วก็ไปคั่วใส่น้ำตาลใส่กะทิ เคี่ยว
ไปกะทิกล่องนี่บ่ นางนี่น้องไม่รู้ว่าแม่กินหยังเด้อ
กอง มาที่ลูกมาที่ จับน้องนะ เจ้าบุกินบ่ข้าวปุ้นนี่แซ่บแซ่บแต่เจ้าซีมังกรเจ้าปฏิเสธนะ
แซ่บได้ลูกเอ้ยเจ้าเคยกินบ่ข้าวปุ้นขาหมู
มา
มันเลยแซ่บแท้
โอ้ยสบอยบ่ได้เอาเข้าปากเลยแม่เอ้ย
กินน้ำ
มา
มันละแซ่บแท้
น้องว่ากับปุ่นธรรมดาจะ
มาข้าวปุ้นใส่ซีอิ๊ว
อยากกินกระปุ่นธรรมดาใส่ซีอิ๊ว เดี๋ยวให้เย็นน้ำใส่ เย็นน้ำออกก็ได้
แบบนี้แหละแห้งแซ่บ จับตัวน้องเด้อ
มันไม่ได้เผ็ด น้ำต้มหมูมันไม่ได้เผ็ดเด้อลูก
มันบ่ได้เผ็ด แต่เราบ่ มัน
บ่มักเนาะแบบนี้ แซ่บบ่มักนะ ต้องแซ่บก็บ่มัก
บ่มักก็แสดงว่าบ่แซ่บ ของแซ่บก็ขึ้นกับคนมัก
ของแซ่บขึ้นกับคนมาคนมักของผักขึ้นกับผู้กิน บ่มักก็คือบ่กิน <laughs> คิงเพิ่นมักได้กับปุ่นขาหมูนะ
จับน้องจับตัวน้อง
ประการขึ้นเนาะไปถึง คม มัดไผ่ก่อน
บ่เฮิงเพิ่นจะจักชั่วโมง
ไปว่าโมงชั่วโมงเพิ่นไปเมื่อคืน เราไปนอนเพิ่น ตักกะแตนแน่กะปอมแน่ เขียดแน่เขียดน้อย เพราะว่ามก กระป๋อมผักมก แซ่บ
ลุงก็ตักน้ำอ่ะ มาให้แม่ทำมอนกับแม่นะไป มันก็ปิดแล้วเรื่อง
ตอนน้อยเราไปยัง
เราไปเอาเครื่องน้ำ FC ฝากให้ค่ะ
โอ้
จริงๆค่ะส่ง มามีไส้ก็ได้นะ ส่งฮอนซิโนเลย เลยยากครับ
อืม
แล้วก็ตามจะหายไปเล่นไปเที่ยวน้ำมันละว่า
ส่งมันทัน ลายมือเพิ่นสิฮอดตามมือสิมือเพิ่นติอย่างนี้ได้ มันบ่ได้ไว นั่นขามแยกไปเอา เอาเดียว จักไปเล่น ขาบัตรกับบอก แสนปลาย100,000
ตามไปเล่นนะ
ขาบัตร ขาบัตรก็100,000 คนอีหยัง แบบ อยู่ทางก็ได้
ยืดเฮาว่ายืดอยู่
ยืนทางแล้ว
ยืดโตใหญ่ขึ้นน้ำหนักก็รู้สึกว่ามึกคึกขึ้นยามเขาอุ้ม
ยืนห่างเพิ่นสิย่างเลยเด้เพิ่นสิย่างเพิ่นยืนห่างเลยแล้วก็เบิ่ง
คันยืดห่างแล้วก็
ยืนห่างเลย
เขาว่าน้ำหนักสิรุดบ่แม่
ตัวน้อยน้อยเขา ตัวอยากน้อยนาก็อยากน้อยเลย ยืนห่างเลย
น้ำเบียร์เบียร์ บ่หยอกเฮา
ยืนห่างเลยเด้
เจ้าคือบ่ใส่ผ้าจะเอามาลูกเอ้ย ใส่
ภาษาไทยเขียน
ใจลูก
ให้กินก่อนซะ เดี๋ยวหน่อยๆนึง
ยาก ยากลูก
กิ้วกิ้วกิ้วกระเดียวกิ้วกิ้วปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
มีลูกน้อยนี่แหล
ปิ๊กกระปิ๊กปิ๊กปิ๊ก้ปิ๊กปิ๊ก
วคันลูกมานอนเห็นยังก็ยาก
ปิ๊ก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 มาสักผ้าก็แล้วครั้งหนึ่ง ยังครั้งหนึ่ง ปิ๊ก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 
นะยังครั้งหนึ่ง
ปล่อยให้ปล่อยน้ำลงเลยลูก อัดหูไว้ก่อนเด้อ ตบมือ ตบมือตบมือแปะแปะ
ฮะ
ตบมือตบมือชมเชยข้างอีกได้
ฮะค่ะ ทาง อืม
ให้กูเสือสมิงเลยเดี๋ยว
ข้างอีกว่ะ
ตบมือนะแม่ ตบมือ เก่งแท้หวะตบมือละหวะ ตบมือ บัดมือบ่อยากเห็ดก็บ่เฮ็ด บ่อยากตบตบบัดมือ อยากนำมาจากนี่ แม่นแล้วแม่นแล้วอยากนำแล้ว แมงวันก็จะเด้อพี่น้องเด้อ
จำสปาก
ใส่ผ้าให้มัน
คนนี้ค่ะ
มันได้เงินป้าวางบ่ได้เออ
เดี๋ยว
ไว้เสร็จไว้น้ำเสร็จน้ำเสร็จมือผ้านี่
เมืองยืนจิกกับผม
ขับรถเรา
เก่งแท้ๆเก่งแท้ๆตีหน่อยเก่งแท้
เอาเปิด ตบมือตบมือแปะแปะ ตบมือตบมือชมเชยเก่ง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  บ่ตบเด้อมื้อนี้เด้อมื้อนี้บ่ตบมือ
แม่มอนก็สิอันนั้นเนาะสิชี้แจงเรื่องอัน คิงซะเนาะ FC ถามมาว่าเอาร้านไปโปดไปพายนี่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
นี่คือว่าไปโผดนะ
ว่าบ่แพงร้านเอาร้านไปโปดว่าซะไปโปดจังได๋อยู่นำน้าสาวเพิ่น เพิ่นยังบ่อยากมาเด้อ เพราะว่าโรงเรียนตอนนี้ยังปิดเทอมอยู่ยังบ่ได้เข้าโรงเรียน
ก็เว้าไปอะไรแม่เอ้ยไปโผดจะโผดบ่อยป่าเลยเนาะ
ไผสิบ่ฮักลูกไผสิบ่ฮักหลาน คันไปอยู่แบบทรมานแบบ ไผมันจะให้อยู่เนาะสร้างว่าแต่โอ้ยอุกน้ำเมื่อยน้ำเมื่อยน้ำคอมเมนต์นี่เด้อ
ไปอาบน้ำไว้พอแล้ว ปิดปิด พอแล้วลูกปิดไปซะ
โรงเรียนเพิ่นหันวันที่1เดือน9พ้นเข้าเนาะ โรงเรียนเพิ่นนะโรงเรียนเจ้าคิงน่ะ แต่ว่าเพิ่นสิมาเรียนบ่หรือบ่
น้ำมันยังบ่เต็มไหน
คันเพิ่
บ่ได้เปิดให้เต็มลูกก็เปิดให้ท่วมเสื้อผ้าแล้วก็พอ
นมาเรียนก็มาตามใจหลานคันหลานสิเรียนต่อก็เรียน คันหลานว่าโอ้ยแม่เฮาบ่เรียนเฮาสิออก ก็สุดแล้ว อยู่นำ สะมนก็อยู่ดีกินดีเนาะพี่น้องอยู่หั่นก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายดอกก็แค่ล้างถ้วยล้างชามกินของตัวเองนั่นแหละมีหยังดอกนึ่งข้าว ล้างถ้วยก็เป็นของธรรมดาเนาะ
แต่มันยังบ่
ก็ใส่ลูกใส่หลานก็เป็นของธรรมดา ไปสิให้ลูกให้หลานไปนั่งไปนอนอยู่หั่นเป็นไปบ่ได้ดอกลูกหลานไปก็คือกันเนาะ ตื่นมามีหยังนึ่งข้าวล้างถ้วย กวาดบ้านถูบ้านก็แค่นั้นเนาะ งานบ้านธรรมดา
ซ้ำนั่นบ่พอว่าบ่แม่นว่าใส่ดอก
บ่แม่นว่าใส่ร้านดอกบ่แม่นว่าใส่ดอกมันธรรมดา
ลูกหลาน ขนาดลูกเขาเองเขาก็ยังใส่แม่ว่าไปสั่งบ่
อยู่นำแม่ก็ใส่คือเก่า อยู่นำแม่มอนเนี่ยก็ลุกนึกแต่เช้านึ่งข้าวล้างถ้วยหน้าที่ของกิง
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบ่ใส่เถอะ
กวาดบ้าน หายน้ำเข้าตู้คือหน้าที่ของคิง อยู่นำแม่เนี่ยก็ได้ แห้งบ่ได้กินดีสั่งไปอยู่นำนางมนยังได้กินดีได้กินกุ้งกินนั่นกินนี่อยู่นำแม่มอนพากินแต่ผักกินแต่ป่นแต่แจ่วเด้อ แล้วก็เสื้อผ้าก็มีแต่แนวถือๆซื้อให้ร้านนุ่ง ไปอยู่นำน้าสาวแล้วก็พาไปซื้อส่งเสื้อไปแต่ราคาแพงๆ700-800 400-500เกือบคู่ละพันกว่า ตีใส่เงินลาวนี่5-6 แสนเอาคู่หนึ่ง แม่มอนบ่เคยซื้อเกือบให้ร้านใส่ราคา5-6 แสน แสนปลาย ถือว่าแพงสุดแต่แสนปลายอยู่ลาว ซื้อให้ร้านใส่เกือบแพงผ้าใบเนาะ ไปอยู่นางมนนางมนซื้อผ้าได้ดีแม่มอนยังตกใจเลย คือซื้อแพงแท้เปลืองเงิน ซื้อพอได้ลงได้ถือก็ได้แล้ว อันนี้อยากให้เข้าใจนั่นน่ะเนาะบ่แม่นว่าโอ๊ยไปอยู่หั่น ตกนรกยังไปโผดไปพายยังคิงกับสั่นจังซี่เนี่ยมันบ่แม่นเด้อ นั่นน่ะอย่าสู่เหม็นมาเว้าจะได้บ่ดีซะเนาะอันใดมันดีก็ดีไปซะ แต่ซื้อมาให้ เหม็นมาเว้าของสั่นจังซี่ ให้ครอบครัวเขาจะคิดกัน ถึงสิเจ้าสิคอมเมนต์มาไปได้แต่ข่อยบ่ได้อันนั้นแล้วล่ะ สบายเอาที่สบายใจเด้อจักเม่นได้ก็เม่น พร้อมที่จะพัง ก็ถือว่ายังหักเนาะแม่มอนบ่ถือยังแม่บ่หายยังเด้อ ถือว่าสุมเจ้าหักครอบครัวแม่มอนสุมเจ้าจะเข้ามาเบิ่ง เขามาเม่นเนาะ คันคนที่บ่หักนี่สิกายเลยสิผ่านเลยสิบ่เม่นอิหยังทั้งนั้นเลยอันนั้นเขาว่าคนบ่หักกัน
บ่เบิ่งอีก
บ่เบิ่งอีกคันคนบ่หักกันนี่สิบ่เบิ่งอีกสิผ่านไปเลย อันนี้แม่มอนยังยอมหักว่า ยังหักครอบครัวแม่มอนอยู่ยังเม่นเขามา ให้เกียรติแม่มอนอยู่เนาะยังเม่นเขามาแต่ละคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปเม่นเขามา แต่แม่มอนก็ขออนุโมทนาเนาะ ยอมรับที่ว่าให้เกียรติแม่มอนยังเขามาเบิ่งแม่มอนมาเบิ่งครอบครัวแม่มอนแบบใดแบบใดอันนี้ก็ นับถือหมดทุกคนที่ว่าเม่นมาแบบใด กับแม่มอนก็นับถือหมดเนาะแม่มอนคนใจสู้อยู่แล้วเนาะ สู้มาตลอด
โอเค
ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาต้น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  ลอยแหล่พันทะเลแม่มอนก็สู้สู้มาตลอดเนาะ
ลาพี่น้อง
ก็
ลาพี่ลาน้องซะ
ก็ ถือว่านักแน่นนะ แม่มอนก็คนใจนักแน่นผู้หนึ่งเนาะกับคำที่เว้าทุกสิ่งทุกอย่าง ประสดประสั้นทุกสิ่งทุกอย่างแม่มอนก็นัก หับได้มาตลอด จนยืนมาหอดจุดนี้นะ สิ่งทุกอย่างเอ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะแม่มอนก็ สิขอลาไปก่อนเด้อค่ะกดแชร์กดไลค์ซ่องแม่มอนคนใจสู้เด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บาย